ครับผมแตงโมเนาะนี่เป็นยังไงบ้างก็รู้สึกไม่จำใกล้กินอ่ะน้องกี้ว่าเหมือนใจหายนะเหมือนว่าก็เหมือนอารมณ์มันเหมือนผมว่ามันทเหมือนเขายังอยู่นะเพื่อนๆวงการทุกคนก็ที่คุยคุยกันแต่มันคงจะรู้สึกเหมือนกันหมดแหละว่าทั้งทั้งประชาชนที่อ่าเป็นแฟนคลับโมหรว่าพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงที่เคยเจอโมเนี่ยหรือว่าสนิทมากคุ้นใจกับโมเนี่ย ว่าแต่หายทุกคนแต่วันนี้เราก็เห็นงานก็เรารู้สึกรู้สึกพูดไม่ถูกเหมือนกันนะมันเป็นงานว้อะไรที่อบอุ่นมากๆมากๆครับแล้วก็ดีใจที่ทุกๆคนที่สนิทที่เชื่อกับโมเนี่ยคือรักเขามากขนาดนี้ดูจากที่งานวันนี้แหละครับคือมันจริงๆว่าคนรักโมเยอะจริงๆทุกคนพร้อมที่จะช่วย แบบไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะหนักหรือจะเบาช่วยได้มากช่วยได้น้อยทุกคนก็มาช่วยจริงๆครับเห็นแล้วมันแบบคืออยากพูดแทนทุกคนที่ไม่ได้เพราะว่าเขารับรู้ว่าว่าว่ามีคนรักเขามากขนาดนี้เหมือนมันไม่พู้แค่เอาดอกไม้มาให้โมด้วยใช่ไหมคะใช่ครับไไออบะรเขาบอกว่าผูดผมเออผมผมก็พูดซ่านแนะบอกโมมาแล้วนะแค่นี้ แกก็แบบไ่ได้เจอได้ร่วมงานได้ได้นนมกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ครับใช่ฮะแต่ว่าแค่ในช่วงเวลาที่เราไม่ค่อยได้เจอกันข้างนอกเท่าไหร่แต่เจอที่ทําง,งานแต่ว่าโทรศัพท์เนี่ยก็คุยกับแจงถ้าส่วนใหญ่ด้วยความทีเขาก็ผูยย้หญิงด้วยกันนะเนาะครับผมช่วงี่วงานมีการปรึกษากันไหมคะมีการปรึกษามีคุยกันไหมครับเจออะไรประมาณนี้คือเราคุยกันเราก็ยังดีใจที่โมยัง เขาเปิดใจคุยเรื่องชีวิตเขากับเราในก่อนหน้านี้เนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเออขอเวลาให้เขาอีกสักนิดนึงไม่ได้เหรออะไรเนี่ยมันมันรู้สึกมันไต้องยังไงเอ่อต้นคุมผ่าผ<ห>่าก็ยังบอกเขาเจอภาวะโลกรูก้เศร้าอะไรของเขาด้วยนะเขาบ,บอกว่าเออเขาพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้แล้วนะ พร้อมนะอะไรอย่างเงี้ยคือโมไม่เคยพูดเกี่ยวกับโลกเขาอะซึ่งเขาอยู่กับความทรมานก,กับโลกเขาแต่วันเนี้ยเขาพร้อมที่จะรุกขึ้นสู้แต่แค่ว่าแบบเวลามันมีให้เขาไม่พอท่านเองใช่อยากแปลเองก็าถึมีแอคทันเยอะการร้องในการเปลี่ขนทุกอย่างเพราะมันจุกอกมากกว่าออมันมันพูดเป็นคำพูดไม่ได้อะมันมันมันอยู่ในใจเรา อนนี้คือสุดท้ายคืออยากให้เขาไปในทางที่ดีอยากให้เขาไปเจอพ่ออยากให้เขาไปอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้านี่คือสิ่งที่เพื่อนอยากให้เขาได้เจอเป็นคัางสทคัยนะส่วนพี่แจ๊อยากจะบอกอะไรพี่มงไหมก็ขอ,ขอให้ให้น้องอยู่ในที่ที่ดีที่สุมดมุศลที่ได้ทำมาอาจจะ ไม่เขาเป็นคนที่ไม่ได้บอกใครหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้มันส่งเขาไปในทางที่ดีครับผมก็ขอให้น้องอยู่ในที่ที่ดีที่สุดสบายที่สุดลำบากมาช่วงนึงแล้วเนาะคอยจะลุกกะลุกขึ้นสู้ก็เป็นอย่างนี้ไปนะครับขอให้อยู่ในครอบครัที่ดีเจอแบบที่ดีๆนะครับได้ให้ความใจอะไรบ้างครับเมื่อกี้เดินได้ได้ได้เดินได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย ว่เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ครับเราเข้าใจนะเราเข้าใจแล้วผมว่าเชื่อว่าทุกคนก็เข้าใจเขาอ่ะคนเป็นแฟนกันอะ่ะบางทีเขาอาจจะได้คุยอะไรกันมากนึกซึ้งมากกว่าที่เราสัมผัสอยู่แล้วผมก็เลยเข้าใจก็คุยเขาก็ให้กําลังใจเขานะฮะเราก็ทําได้เท่านี้เนาะให้กําลังใจเขาครับต้องยึต้องชเยขอรี่เก็บอกเพิแล้วถ้าถา,าบอกได้เสมอนะ ได้เลยมีอะไรช่วยบอกบอกได้เลย,เลยครับโอเคเนาะคะโอเคค่ระบอบมึงคาให้ดีเติร์ดนึงเนาะ